ครับผมปีเตอร์ตะก้องไทรถแห่ official ครับวันนี้ผม เลิกจากงานรถแห่แล้วก็ ดิ่งรถมาที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ที่วัดอะไรเฮ้ย วัดบ้านใหม่กฐินเนาะ วัดบ้านใหม่กฐินนะครับตำบลเทพาลัย อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ตอนนี้ผมถึงแล้วครับถึงงานแล้วแต่ว่า นี่รถรถตู้เสี่ยอาร์มนะครับโอ้โหติด ติดลมนะเพราะว่ารถ ถนนมันแคบครับทุกคนถนนมันแคบ แทบช็อกเลยครับ คันที่สอง ใช่ นี่ครับก็ทีมงานก็ได้ลงมาช่วยกันนะครับ อันนี้ลูกแก้วก็มาแล้วนี่ ลูกลูกแก้วยืนอยู่รถเก๋งเลย โอ้มืดตึ๊บเลยครับตรงนี้ข้างวัด ก็ได้ข่าวว่า น้องบอลนะครับน้องบอลผู้จัดการไทรถแห่ในที่หนึ่งนะครับบอกว่า อีหลาถามหาพี่ดำอู้ดีใจหลายครับดีใจคักเลยน้องถามหาน้องถามหาจริงไหมนี่ น้องถามหาจริงอ่ะ โอ้ผมน้องถามเมื่อวานนี้ว่าพี่ดำมาวันไหนใช่ไหม โอ้ดีใจมากเลยครับโอ้ขอบคุณ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับที่ยังจำพี่ดำได้นะครับก็ ติดภารกิจไปงานพานักดนตรีไปงานครับสองวันสามวันครับก็วันนี้ก็ได้มาเล่นอยู่ที่ หนองสองห้องขอนแก่นนะครับก็เลย แวะเข้ามาดูนะครับเพราะว่าเป็นทางผ่านกลับพอดีนะครับมาพร้อมเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะครับ แต่พอมาถึงงานรถเสี่ยอาร์มก็ได้ตก มันจะเป็นตกขอบถนนนะครับทุกคนแล้วก็ มันค้ำกับแหนบเนาะก็ขอโทษนะครับที่มันมันมืดมันอาจจะมืดหน่อยนะครับก็ถ่ายพยายามถ่ายให้นะครับก็ ติดแหนบก็ตอนนี้กำลังรอโอ้ขอบคุณไฟจากน้องบอลนะครับโอ้กล้องผมก็สีลายครับ วันนี้ก็จะ เหมือน เซ่อๆหน่อยนะครับเพราะว่าเสร็จงานแล้วก็มา ตอนนี้ก็รอรอรถนะครับรถที่จะมาช่วยดึงรถเสี่ยอาร์มขึ้นนะครับ ดึงรถเสี่ยอาร์มขึ้นแล้วก็จะเข้าไปหาน้อง ข้างหลังนะครับเพราะว่า โอ้ผมรู้สึกดีใจครับดีใจจริงๆครับที่น้องถามหาผมเพราะว่า โอ้ผมไปดูอีหลาตั้งหลายวันครับไปดูติดตามอีหลาไปประมาณ สามสี่ห้าวันครับที่ช่วงที่น้องไปกรุงเทพนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตที่กรุงเทพผมก็ ไปนอนค้างคืนไปดูแล้วก็วันนี้ ช่วง สามวันที่ผ่านมาก็มีงานนะครับก็เลยไม่ได้มาทัวร์กับเสี่ยอาร์มนะครับ วันนี้ก็ทางผ่านทางกลับพอดีผมก็ได้มา หานะครับ นี่ตอนนี้ก็อยู่กับ เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มรอรถจะมาลากนะครับผม ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะครับเพราะรู้สึกว่าดีใจครับน้องถามหาผม ดีใจมากเลยครับ ตอนนี้ก็ รอรถมาลากนะครับ นี่โอ้รถตก ตกลึกกับแหนบช่วงแหนบคำพอดีนี่เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มก็กำลังรอรถมาช่วยนะครับทุกคนโอ้บรรยากาศ ทางแคบไปนิดเดียวครับ
บ้านรถรถเกี่ยวอยู่นู่นแต่ว่านั่งกินเหล้าอยู่แถวนั้น
นี่ ทีมงานก็ มากันครบหน้าครับทีมงาน
เหมือนเดิมครับทีมงาน
รถแห่หน่วยสองครับมาเหมือนเดิมครับรถติดเหมือนเดิมครับผม
ภาคภาคสองครับ
ไหนอาจารย์ทรงของยี่หร่าไหนอาจารย์ทรง
ครับผมอยู่นี่ครับผมสวัส้ดีครับ
โอ ยออกมาหาแสงน้อยมืดอ่ะ
สวัสดีครับผม
โอ
ที่ก้ระโดนโอ้โหขีดตมตัวนี้ลง
โดนขี้โคลนเนาะ
ลงดิ่งน้านั่นดิ ครับ อยู่หลังห้องน้ำพอดีเลย
หลังห้องน้ำกินใช้ได้เลย
กินใช้ได้เลย นั่นดิ
โดนบุกหนักอยู่เนี่ยตอนนี้
กะว่าจะถึงไปหาอีหล่าเช็คเช้าไม่ทันไม่เป็นไรเราก็มาช่วยเสียก่อน
เมื่อกี้ นั่นเดี๋ยวอีลาเช็คเซาเมื่อกี้น่ะ
ครับ
ตอนแรกก็บอกว่าไม่ได้มาเนาะ เพราะว่ามีงานใช่ไหมงานเช้า
อ๋อ ใช่ใช่งานเช้าเช้ามากเลย
เอาพอมาดู location ดิ
ทางผ่านเป๊ะเลยทางผ่านเป๊ะเลยติดติด
ทางผ่าน เลย
ติดถนนใหญ่เลย
โอ้ก็คือว่าเป็น คือว่าเป็นผล ผลตามมาแล้ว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 
อ่า เราไปดูนะครับใช่ไหม เฮ้ยมาแล้ว รถไถมาแล้ว รถรถไถมาช่วยเสียแล้วนะครับทุกคน เอาหินใส่ไหม
เอาหินโลเอาหินลงไป
เอาหิน ตอนนี้รถไถมาแล้วครับทุกคนโอ้ยมีมีพี่ๆ <coughs> เป็น คนที่อยู่ในงานนะครับก็ เข้า เข้ามาดูนะครับแล้วก็บอกว่าจะช่วยนะครับจะเอารถมาช่วยนะครับแล้วก็ไม่เอา ไม่เอา ไม่รับเงินอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าศัพท์เขาพูดยังไงนะผมก็ใช้เป็นเงินแล้วกัน พี่เขาไม่เอา เงินเลยนะครับเพราะว่าอยากช่วยนะครับทีมงานโอ้พี่เขาใจดีมากเลยนะครับผมก็ไม่มี
หุนหี
ตอนนี้พี่เอ็มครับอีหลาถามหาผมจริงไหมนี่
เน้นหุนก่อนนะ
ตามหาจริง
ถามหาจริงโอ้ดีใจครับอีหลาถามหา
ว่ามาวันไหนวัน
นี่มาแล้วแต่วันนี้ต้องมาช่วยเสียก่อน ไอ้เกมมีมันเชือกเป็น เกมมันเชือกแน่น ไอ้ช่างมันมันไม่แน่นหรอก
รถไถก็ไม่มัด รถไถก็ไม่มัดให้
แล้วเปิดไฟหลีก่อน โอ้นี่ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ดาเด้อครับ ขอบคุณพี่รถไถนะครับที่เอารถมาช่วยดึงนะครับ นี่ทีมงาน ทีมงานเป็น
เบียร์มันดีด
ทีมงานไทยรถแห่คาร์เนชั่นหน่วยสองครับผม
เบาๆเด้อเดินเบาๆเด้อ
ครับเบาๆครับผมจัดไป
จัดไหน เอาถือเดี๋ยวเปลี่ยนนะถือ โอเคอันนี้ของปีเตอร์ เอา เร็ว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 ไป เออ
โอ้ บัตรที่คืน
ขอบคุณครับเจ็บบาทครับ บอลบอลไปเจรจาไป เออไปเอาไปไปเลย ห้าร้อยไปเลย สองร้อย ไปดิเรา ไปเรา
ได้คลิปพอดีเลย โอ้ขึ้นแล้วนะครับ ทุกคนก็ผมก็ฝากกล้องกับ เสียเอ็มนะครับแล้วก็ลูกแก้วถ่ายนะครับผมโอ้ ขอบคุณพี่มากๆเลยครับ ขึ้นแล้วครับรถขึ้นแล้ว ตอนนี้รถขึ้นแล้วนะครับ ครับก็
เอาไฟไหมจ๊ะ
<coughs> ผมก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปหาอีหลานะ เพราะว่า ไม่อยากเข้าไปรบกวนนะครับ คนเยอะๆแล้วก็ กลัวไปรบกวนน้องแต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวพี่ดำจะไว้ไปหาน้องโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะกลับบ้านแล้วครับ ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ